เอามาพี่น้องมื้อนี้สิพาไปชมสวน อยู่เกาหลีก็ปลูกสวนเล็กๆไว้ พอได้ชมมีบักพริก บักพริกก็กำลังออกดอก ก็มีบักถั่ว บักถั่วกำลังขึ้นข้าง กำลังออกดอก อันนี้ถั่วข้างกำลังออกดอกพี่น้อง นี่มีนี่ถั่วพุ่มครับ ถั่วพุ่มชุดที่สอง มันผสมกัน ผสมกันกับบักถั่วข้าง กำลังออกดอก ได้เก็บไปชุดหนึ่งแล้ว นี่ชุดสอง กำลังสิออกดอกอีก เป็นหน่วยดกอยู่ ทั้งพุ่มทั้งข้าง ปลูกผสมผสานกัน